สำบายดีพี่น้อง ต่อพี่น้องคลิปที่ 2 กำลังล้างเห็ดแล้ว กำลังจะแกงพี่น้อง มาติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี ท้องฟ้า น้องนัดเฮ็ดอีหยัง น้องนัดก็อยู่บ่ทันกลับจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังอันนั้นน่ะ กะลาแป้ง <laughs> มาเบิ่งแกงเห็ดพี่น้อง ล้างแล้วแล้วพี่น้อง กำลังแกง เห็ดบ่หลาย แกงเห็ดไข่ เห็ดสมปี เห็ดเผิ้ง เห็ดถ่าน เห็ดข่า หม้อกำลังเดือด ใส่ผักอันติ้ว ผักขะแยงมาบ่ จ๊ะเอ๋ น้องนัดยังบ่ทันกลับจ้ะ ใส่ส้มลงไป หอมๆ แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดรวมมิตร น้องนัดกินอีหยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่แค้นบ่ โอ้ ขนมติดแก้ม กินนั่นแหละ กำลังสุกพี่น้อง กำลังปรุง หน้าตาแกงเห็ดตากินแฮง อุ้ย
ฮ้อน
ฮ้อน ไปจับหูมันจับบ่ถืก พี่น้องจ้า แกงเห็ดฮ้อนๆ จ้ะ มาเด้อเบิดสู่ผู้สู่คน ตักตัก น้องนัดจะกินด้วยไหม กินนำบ่
เอากระโตกมาใส่ลูก โตกมาใส่ โก้น่ะมันจกข้าวมื้อกินบ่
แล้วนะ เออ เฮ้ย ได้ย้อนแท้
เอามา กระโตกมาใส่
เอากระโตกอีกตัวหนึ่ง เอาอิหยังมาหลาย
บ่วง
เอาบ่วงมาหลายโพดบ่ เออ คืองามแท้ เปลี่ยนส่งใหม่ ส่งมันยาน อาจ้าพี่น้องมากินข้าว เออ นึกว่ามันฮ้อน กินเห็ดไข่จ้ะ สำบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง เสนอเมนูแกงเห็ด ไผจ้ะ ได้กินข้าวเลย บวงจับบ่ ชุดมันก็ได้ชิมมันก็โอ้ยบวงไผ่ แซ่บ แกงเห็ดไข่หอมหอม เป่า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  มันฮ้อน บ่ฮ้อนบ่ เก่งแท้ กับป่นปลา ที่บ่มเขือ เอากินอ่ะ เดี๋ยวอ่านคือมะเขือ กินมื้อหมากแล้วนะ กินข้าวแล้วนะ เอานะ พวกเขาก็รู้จักความเนาะ ถ้ามันเย็นก็นั่งกิน เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง
น้องเห็ด
เผ็ดบ่ บ่เผ็ดบ่ บ่กินอยู่บ่
กิน กิน แจ่ว เอาใส่แจ่วมาให้ร้อย <laughs> กินกิน
แซ่บบ่น้องนัด
พอได้เฮ็ดดอกกินแล้ว แต่พริกมาเดียวนะ เห็นรอยเผ็ด เห็นเราก็เอาเข่าด้วยนะ
มันยังบ่เผ็ด
กินได้อยู่ อ่ะ จับ เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าว กินข้าวแล้วพี่น้อง
จ้า เมนูอีหยังมัน
แกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเผ็ดบ่
แกงเห็ดร้อยหา
ไปหา แม่นอยู่บ่
ตอนลองนะ ระดับ นั่นเลย
ดอกอันนั้นเด้ดอกไหน
เฮ็ดไข่นะ มีร้อยนะ
แล้วก็กินดอกนี้หน่อย
อืม
มันก็สิได้กินเห็ดแกงเห็ดอยู่
อืม
เอาไปหา แกงงานไปหาว่านี่ได้เต็มตา
เดี๋ยวเตรียมกระต่าย
ก็สิไป ถึงมาแต่ ทำหน้าไปหลอก
โอ้เอาดอกไงฮะ
มันจะไปหลอกตัวเช้า เอาข่าวอยู่เนาะ
โอ้พักติ้วพักติ้ว
เอาข่าว จ้ะ
แซ่บอยู่บ่
เป็น
แซ่บอยู่บ่ ไอ้ข้าวบ้านใหม่แซ่บอยู่บ่ จำหนังมันเนาะเอามาเผ็ด
อืม จำกินแน่นานแล้วไม่ได้อีก บ่กินข้าวแล้วบ่ใหญ่แล้ว
มาซอยดำหน้าบ่ได้ดอก มันดำได้จังให้แล้วมัน
เพราะ
ดำได้จังให้นะ
ในป่าใครน้ำแล้วแล้ว
อยู่ป่านะดำแล้ว
อยู่ป่านะใครอยู่ดำแล้วแล้ว เหลืออยู่ใช้อีกบัดนี้อยู่โคกบ่
อยู่ป่าดำแล้วแล้วมันนะ
เหลืออยู่นาเที่ยงบ่
ยังเลยสายแบบนี้เลย อยู่ป่าดำแล้วแล้วมอ
ใครอยู่เหลือ
เอาจ้ำ จ้ำกินน้ำนะ แซ่บกินน้ำแซ่บ
จำดู
เออนั่นเลย
นัวเนาะ กลางเฮ็ด
ได้เฮ็ดไข่ร้อนมาแกงใช่
มันแซ่บ
เออไปหาเลยเมื่อยบ่ได้ เบิ่งต้องคำดอก
น้องเมย์ถวยติด เนี่ย
กินบ่เฮ็ดทานเฮ็ดบ่เปลือก
มันก็บ่ค่าเนาะ
ขาเลย
เฮ็ดหน้ามองหน้าดำ
ไอ้แต่มองดำ
เฮ็ดหน้ามองหน้าดำ
แซ่บไหม
ตอนนี้ผมอยู่บ่อย
อืม
โอ้
โหกินได้บ่
ร้อยจะซักออกคือคำพูด กินมึงลูก กินได้หรือเปล่า
แซ่บ
เป็นนั่นแหละ
มัน
มัน
เบ้อ มันมาว่ะ
ยังเฮ็ดปลูกตาบนี่น่ะ แซ่บอยู่
เอาข่าวนี่จ้ำจ้ำ
บ่แซ่บบ่
แซ่บ
จักใน
จะเก่าเลยไปหาแต่เฮ็ดปวกอันโพน
อืม
เอามาแกงกันมาแซ่บ
มันพันออกบ่เนาะ
บ่ทันได้มีแล้วเนาะบ่ทันเห็น
อืม คือว่าบ่ทันเห็น เฮ็ดไผอีกจากวัน เฮ็ดน้องนัดบ่
ตกเขามาดู
นั่นเด้นาตีบนะ แล้วบ่กลัวติบเขาเมื่อแล้วพอคนออกมาสองติบสามติบ
อืมกินเก่งอะไรเนาะ
แกงเฮ็ดน้อยเดียวแต่แซ่บ
แต่ว่ามันแซ่บอยู่นะ
หอมบ่เผ็ดหอมบ่เผ็ดสับ
อยากกินเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดพอนั่นวะ
อืม
กินเผ็ดเพาะ
ยำแตกตุ้ยตุ้ยเนาะ
เฮ็ดพอวันเราไปหาหั่นนะ เราไปหาวันพวกงัวนะเห็นบ่ไปจับไปหา
แซ่บโลด
เรียบกระเดาะ แกง
หิวข้าวบ่ ตอนเช้ากินข้าวกับหยัง
ฟัง กับไข่มา ไข่ ห้องดังๆลูก จำกินน้ำมั้ย น้ำมันกินได้เก่ง ตอนนี้ก็กินเผ็ดได้ตอนนี้นะ
แต่บ่หุ่งอะ
แกงละไม้แล้วมื้อนั้นน้อยเลย
เจอกันใหม่ก็มากสิ
เท่าถ่ากินได้แม่แกงละไม้บ่ แม่อยากมื้อ ถ่ากินแกงละไม้ได้ไม่หนัก
น่าจะกินได้บ่ กินได้บ่แกงหน่อไม้
กินกับผักเอา กูด
แซ่บ
แม่ผู้เพชรแม่จำเจียว
นะ น้ำดำน้ำ
น้ำปี
ดำ
บอกว่าลูกเดียวขี้ตมมันก็ดำนิ่มๆเลยอะ
แล้วก็ขึ้นไว้กูมือกูมือเนาะ
เดี๋ยวอีกตัวไม่ใช่
มันมีตัวมีใครอยู่ให้นะ
ตมอยู่จ้ะบ่เห็นบ่ผู้บ่นำแม่นาผู้ มันไม่ดำ
อ่ะบอกไหม
ข้าวมัน
ทำไมพี่น้องเองไม่ได้พี่น้อง
ไปเลยเด้อพี่น้องขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาหับชม ขอบใจพี่น้องดู
ขอบใจพี่น้องเองไม่ได้พี่น้อง
อือหือเขี้ยวเขี้ยวไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีนะ
บ๊ายบายดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
บอกไปรุ่นมี่อะไร